ต่อไปนี้เป็นบทนมัมสการพระอาหารหันต์แปดทิศท่านธรรมยังสารพันเยนาพุทธมังคลาคาทายโยหานามาเสสามพุทโธท,ที่าธางเสทโธ 니신오제와마치매곤탄유보파파케자아카네예자갓사보사리보도자타키네 <Sings> ตีเยโอปาลีจาปัจเมปิจานันโทพายเพจฆาวัมปติโมคะลานุจะอุ จะเราโลอเมโคมังคลาพุทธาสัพเพอิตปฏิิตาวันทิตาเตจะัมเส དེ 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 นามัตสัมานราตนาตายังยังปุญญาพิสันทังวิปุลังอาลัตทังตาดสานุภาเวนาตัน ยังพุทธาปะสังสาคทาโยพุทธสิงโคนามอานามาเซอีติปาวารสิงโคอุ ยาตกาถาอิโตโซสการอุปาัโธสักลาภูตธาสาสนามโชตยันโตวาทิปสุรนาเร ีไม่โตทารามโนวัปปโตติโหตาสิงคาอุบัตมานาเลนไดปราศทักระไกร ดูดกายพระศาสดาเป็นที่ข้ารบบนองมนุษย์พร้อมทั้งเทวาปรียับเชนชาวาลาศาสนาที่ยืนยงเหมือนเอ่อ พระสมุทธสุวิสุทธพระชนคงแด่นได้พระดำรงพระศาสตรคงก็จำรูนด้วยเดชสิทธิศักท้าพิทัก อนุกูลพระศาตว์บ่มีสูนพระเพิ่มพูนไม่ทาข้าขอข้ารบน้องว่าจีคอขึ้นบูชาพิทัก ถ้ารักษาพร,าศราะศาสตมาตลลดกานปวงข้าจะประอังกาศพุทธศาสต์ในไัยศาลขอพระอาภิบาลชินนามานิรันเธอ